วันนี้พี่อารีจะพาไปให้อาหารปลานะคะ ที่บ่อน้ำพุร้อนกัน ซึ่งสถานที่บ่อน้ำพุร้อนก็จัดตั้งอยู่ที่ห้วยทรายขาวนะคะ เป็นอำเภอพานเนาะ เดี๋ยวพาบรรยากาศมาชมนะคะ แบบสั้นๆกันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรที่ไหนกันคะ
มาให้อาหารปลาที่บ่อน้ำร้อนห้วยทรายขาว
มาให้อาหารปลาที่บ่อน้ำร้อนห้วยทรายขาว
ใช่ ใช่
ซึ่งนะคะ ข้างหน้านะคะ เขตข้างหน้าที่ติดกับถนนใหญ่นี้นะคะ ก็จะมีปลานะคะ ซึ่งเป็นปลาที่เลี้ยงนะคะ มีปลานิลมีปลาเยอะแยะมากนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะคะ มีทั้งปลา เหมือนออกสีทองทองปลาคราฟหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ วันนี้นะคะ อาหารที่ ให้ปลานะคะ ก็จะมีตั้งไว้นะคะสำหรับบริจาคนะคะ ซึ่งถุงละ20ถุงละ10 บาทนะคะ ใครที่อยากจะมาบริจาคมาซื้ออาหารปลานะคะ ให้กับปลานะคะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ สถานที่นี่ คือเปิดตั้งแต่น่าจะ6 โมงนะ6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นโอ้8 โมงเช้านะคะ ถึง6 โมงเย็นนะ น่าจะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือโซนด้านหน้านะคะ นี่ก็จะมีสะพานนะคะ พี่อารีนะคะกับ พี่เอ๋นะคะ ก็ลงมาข้างล่างที่เป็นบ่อนะคะ แล้วเราก็เอาปลานะคะ เอาปลาไม่ใช่มาเอาปลา <laughs> เอาอาหารมาให้ปลานะคะ เดี๋ยวเราดูว่า ปลา ถ้าฝั่งนี้ เดี๋ยวเอากล้องไว้ไหนดี ไม่ใช่พากันลืมกล้อง
ไม่เห็นมั้ง เห็น
เห็นอยู่จ้ะ เห็นแต่เก้าไม้ <laughs> ทรมานทรกรรม เดี๋ยวเธอถือสิ เดี๋ยวเราขออาหารปลาเธอหมดแล้ว เดี๋ยวของเรา เธอมาส่องดูปลาดิ ตรงนี้มีปลาใหญ่ด้วย ส่องไปที่ปลาเลยค่ะ
ปลาสวย
ปลาอะไรในปลาคาร์ฟเหรอ อุ้ยปลาคาร์ฟหรือปลาอะไร ปลาสีทอง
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 สวย
ไหนดูซิมีไหม
เห็นไหม
น่าจะก้มอีกนิดนึง
นี่
น่าจะเห็นอยู่ปลาย
โอ้ยมันเล่นนะเนี่ยโอ้มันอยากกิน อาหารโอ้ย
นะคะก็ มาค่อนข้างจะบ่อยนะคะให้อาหารปลาเสร็จเราก็จะให้อาหารปลาเสร็จแล้วเราก็จะไปแช่เท้านะคะที่ อะไรนะ
ที่บ่อน้ำร้อนนี่แหละ
<laughs> ที่บ่อน้ำร้อนนะคะก็จะมีศาลาสองศาลาให้เราพักแช่เท้านะคะซึ่งบางทีเราเย็บผ้านะคะแล้วก็ทำงานค่อนข้างจะเยอะใช้เท้าในการทำงานเยอะนะคะเราก็จะมาผ่อนคลายกันนะคะมาบ่อย ช่วงหลังนี้เริ่มมาบ่อยนะคะ ปลาฝั่งนี้ไม่ค่อยเยอะมาก แต่ว่าจะอยู่ฝั่งโน้นค่อนข้างจะเยอะ โอ้ย บ๊ายบายวันนี้มาสั้นๆแค่นี้นะคะมาผ่อนคลายสวัสดีทุกคนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเธอ สวัสดีค่ะ